ไปเลยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับรวมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารถวายพระกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ โดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็ได้แต่ว่าครับนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารนะครับหรือเจ็ดวันนะครับถวายพระกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณอาคารศูนย์กลางสัมมนาภาคใต้ตอนบนศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีข้าราชการทหารตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐองค์กรหน่วยงานเอกชนและก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันทั้งในส่วนกลางภูมิภาคและก็ในต่างประเทศครับ
ค่ะทางนี้ในคราวประชุมครม.ค่ะในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะในที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและก็แสดงความอาลัยในวาระครบ เจ็ด วันค่ะหรือว่าสัตตมวาร สิบห้า วันปัณรสมวาน ห้าสิบ วันปัญญาสมวานค่ะ หนึ่งร้อย วันสัตตมสัตตมวานแห่งการสวรรคตค่ะแล้วก็การจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีเพื่อความเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ครับซึ่งเมื่อได้แต่ว่านี่เป็นเจ็ดวันนะสัตตมวารนะนะครับจากนั้นวันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับก็เป็นบำเพ็ญบุญในวาระสิบห้าวันนะครับวันศุกร์ที่สิบสองธันวาคมนะครับจะเป็นบำเพ็ญบุญในวาระครบห้าสิบวันและวันเสาร์ที่สามเดือนมกราคมนะครับเป็นการบำเพ็ญบุญในวาระครบรอบร้อยวันพอดีนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่กิจกรรมนะครับรวมพลังแห่งความภักดีก็กำหนดจัดขึ้นในวงระยะเวลาภายในหนึ่งร้อยวันนะครับแห่งการสวรรคตครับเช่นรูปแบบการทำความสะอาดสาธารณสถานการบริการสาธารณะเยี่ยมผู้ป่วยนะครับตามโรงพยาบาลอ่านหนังสือให้เด็กพิการฟังการบำเพ็ญกุศลทางศาสนาการจัดนิทรรศการการปฏิญาณตนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และก็รวมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและก็เพลงอื่นๆตามความเหมาะสมกิจกรรมอธิษฐานนะครับทำสมาธิสำรวมจิตภาวนาแผ่เมตตานะครับตั้งมั่นทำความดีตามหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือเป็นต้นนะครับก็เป็นห่วงหนึ่งร้อยวันก็ไปจบวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็คือปลายปีนี้พอดีครับ
ค่ะ อืมค่ะก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นแต่วานี้นะคะ
อ่าครับ